สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับเราที่ S&W carcenter และวันนี้นะครับ เราไม่ได้มาขายรถหรือมาแนะนำรถให้คุณผู้ชมดู แต่ว่าเราจะมาดูวิธีการอบโอโซน ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้ากันนะครับ การอบโอโซนจะกำจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ เช่นกลิ่นอับกลิ่นสาบภายในรถ และยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และกำจัดเชื้อราได้อีกด้วยนะครับ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนในการอบกันเลยนะครับ เริ่มจากที่สตาร์ทรถ และเปิดแอร์ โอเค นี่นะคะ เปิดแอร์ให้แรงที่สุดได้เลยยิ่งดีนะครับ และขั้นตอนต่อไปคือ ใส่ สายยางนะครับ มาในกระจกและปิด อย่าปิดกระจกแน่นจนเกินไปนะคะสายยางอาจจะ ตันได้นะคะอาจจะหักได้ โอเคต่อไป ขั้นตอนต่อไปคือการกดปุ่ม power และตั้งเวลาวันนี้ขออนุญาตตั้งเวลาเป็น 30 นาทีนะครับ เมื่อเราได้เวลาแล้วให้กดปุ่ม on เครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ และเมื่อครบเวลา 30 นาที เครื่องก็จะตัดอัตโนมัติ เท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้รถที่ไม่มีกลิ่นรบกวน และสบายใจจากเชื้อไวรัสต่างๆ ที่พูดมาทั้งหมดคือการอบโอโซนของรถยนต์ที่ S&W carcenter ลูกค้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆด้วย และฝากเพจ Facebook S&W carcenter สำหรับคนที่มองหารถมือสองหรือต้องการจัดไฟแนนซ์เรายินดีรับบริการครับ เพจและเบอร์โทรที่ติดต่อจะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ